เรียนคณะกรรมการในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านายสมนึกเพียเพ็ง ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม โรงเรียนบ้านแม่อมกิ อำเภอท่าสองยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง โดยในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งคือ ริเริ่มพัฒนา ผ่านทักษะกระบวนการ Active Learning วันนี้จะมาเล่าถึงสภาพปัญหา และแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และประเด็นท้าทายที่ได้เสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่อมกิเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นโรงเรียนตามโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และยังมีห้องเรียนสาขาในกำกับดูแลอีก สิบสาม ห้องเรียนสาขา เนื่องจากหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ห่างไกลความเจริญ และการเดินทางในฤดูฝนที่ยากลำบาก นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าปากยอ และใช้ภาษาถิ่นคือภาษากะเหรี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสภาพปัญหาบริบทของโรงเรียนแม่อมกิข้างต้น ทำให้นักเรียนที่มาเรียนต่อที่โรงเรียนบ้านแม่อมกิ ส่วนใหญ่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ช้า เนื่องจากขาดทักษะพื้นฐานด้านภาษาไทย ทักษะการสื่อสารกับครูผู้สอน และเป็นเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ จึงเกิดปัญหาในการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างเด็กประถมและมัธยม จะพบปัญหาต่างๆ ทั้งด้านความรู้พื้นฐาน ด้านของการสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องของการอ่านการเขียน ซึ่งเป็นปัญหามาก ซึ่งปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ก็คือการเขียนสะกดคำในรายวิชาภาษาไทย ครูผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย พบว่าประการที่หนึ่ง นักเรียนยังขาดทักษะการเขียนสะกดคำ เช่นการจดจำพยัญชนะท้าย การจดจำสระ การจดจำการวางตำแหน่งของวรรณยุกต์ การใช้คำพ้อง คำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน เช่นคำว่าชาติที่เป็นคำที่สะกดด้วยดอเด็ก และชาติที่สะกดด้วยตอเต่าไม้เอก เด็กไม่สามารถเขียนคำศัพท์ที่ถูกต้อง โดยสังเกตได้จากการตรวจงาน ทั้งนี้อาจเกิดจากสาเหตุหลายประการเช่น เด็กนักเรียนเป็นเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ใช้ภาษากะเหรี่ยงเป็นภาษาหลักในการดำเนินชีวิตประจำวัน ภาษาพูดที่ไม่มีตัวสะกดทำให้เวลาพูดและเขียน เด็กพูดไม่ชัดและเขียนสะกดไม่ถูกต้อง และเด็กไม่รู้หลักในการเขียนสะกดคำ โดยเฉพาะการใช้วรรณยุกต์ มาตราตัวสะกด รูปสระเป็นต้น ส่งผลให้ผลการเรียนรู้ในตัวชี้วัดนี้คะแนนต่ำลง ประการที่ สอง นักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน เนื่องจากไม่เข้าใจในภาษาไทยทำให้นักเรียนไม่สนใจในวิชาเรียนหันไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าการเรียน และประการที่ สาม ครูผู้สอนขาดการนำสื่อนวัตกรรม ที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นการอ่านและการเขียนสะกดคำของนักเรียนจึงเป็นเรื่องสำคัญของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ดังนั้นครูผู้สอนจึงนำแบบฝึก ทักษะการเขียนสะกดคำมาพัฒนา ทักษะด้านการเขียนสะกดคำของนักเรียน เนื่องจากทักษะดังกล่าวเป็นทักษะที่มีความจำเป็นและเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน ที่จะนำไปสู่การเรียนภาษาไทยและการเรียนในกลุ่มสาระอื่น ๆ ที่มีประสิทธิภาพต่อไป จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น กระผมจึงมีความตั้งใจที่จะพัฒนาเรื่องการอ่านและการเขียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งตรงกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องการเขียนสะกดคำ โดยกระผมได้กับกำกับการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning เข้ามาช่วย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีความหมาย และจัดกระบวนการกลุ่มให้นักเรียนได้ร่วมด้วยช่วยกัน นอกจากนี้ยังมีการนำเพลงมาใช้ในขั้นตอนนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมที่จะเรียนรู้ และยังมีสื่อการสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนสนใจอยากเรียนรู้มากขึ้น มีแบบฝึกทักษะการเรียนให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะของตนเองอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาต่อยอดการอ่านและการเขียนให้ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งในกระบวนการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกคือการนำเข้าสู่บทเรียน ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ในห้องลงพร้อมเพรียงกัน โดยผู้สอนจะนำเข้าสู่บทเรียนโดยการใช้กิจกรรมเบนยิม ก็คือตบมือตบตักตบไหล่ ให้ผู้เรียนได้ฝึกและได้พัฒนาสมองไปพร้อมๆกัน ขั้นตอนที่ สอง การจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจะใช้สื่อการสอนเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประกอบการเรียนการสอน เพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ในบทเรียนนั้นๆ เช่นการใช้แบบฝึกการอ่านของผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกลุ่ม ให้ผู้เรียนได้ร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันนำคำหาคำที่ครูได้กำหนดให้ แล้วเอามาทำเป็นชิ้นงานให้สำเร็จลุร่วงเป็นกลุ่มๆไป หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนร่วมกันสร้างผลงานแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนการสรุป เด็กๆจะได้ร่วมกันสรุปบทเรียน คือนำผลงานที่เกิดจากการระดมสมอง มานำเสนอหน้าชั้นเรียน จะได้ฝึกทักษะการกล้าแสดงออก ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆที่ครูสอน และร่วมกันสรุปบทเรียนร่วมกับคุณครูในท้ายชั่วโมง สรุปได้ว่าการจัดการเรียนการสอนเรื่องการเขียนสะกดคำโดยใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning หรือวิธีการแบบระดมพลังสมอง เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำยากข้อความและสำนวนภาษาไทยในบทเรียนได้ถูกต้อง สอง สามารถนำคำคำยากข้อความและสำนวนในบทเรียนไปใช้ได้ถูกต้อง และ สาม มีมารยาทในการเขียน นำความรู้ที่ได้จากบทเรียนไปใช้ในชีวิตจริง เช่น การเขียนแสดงความคิดเห็น หรือการเขียนในโอกาสต่างๆ ผลจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้พบว่านักเรียนมีความสุขที่จะเรียนรู้ มีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรม มีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับคุณครูในทุกขั้นตอน ทำให้นักเรียนมีทักษะในการเขียนสะกดคำที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งการเขียนสะกดคำถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สามารถนำไปต่อยอดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆได้ จะเห็นได้ว่าวิชาภาษาไทยเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ของผู้เรียน เพราะภาษาไทยเป็นหัวใจของทุกวิชา ขอบคุณครับ